ประวัติคุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม คุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริมเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ณ บ้านโคลด ตำบลโคกยาง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ คุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม เป็นบุตรคนที่หนึ่ง ของคุณพ่อวัน คุณแม่คุณแม่เคสศิริเสริม มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจำนวนแปดท่านดังนี้ หนึ่ง คุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม ผู้วายชน สอง นายบุญรอบ ศิริเสริม สาม นายพร้อม ศิริเสริม สี่ นางสำเปา ศิริเสริม สกุลเดิมศิริเสริม สกุลใหม่นางสำเปาเย็นเสมอ ห้า นายชุมพล ศิริเสริม เสียชีวิตแล้ว หก นายนิติ ศิริเสริม เจ็ด นางพวงทองสุดอุดม และ แปด นางสมพร ศิริเสริม ประวัติการศึกษา คุณปู่และคุณย่า ท่านได้ส่งเสียคุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม ได้ศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นและใฝ่ในการศึกษา ท่านมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะศึกษาต่อ ทว่าด้วยภาระความรับผิดชอบในครอบครัว ทำให้ท่านต้องก้าวออกมาเพื่อประกอบอาชีพ เพื่อแบ่งเบาภาระ ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์วัด ได้บวชบรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งได้ทำการบวชเป็นสามเณรถึงสองพรรษา ณ วัดอมรินทราวารี ซึ่งเป็นรากฐานของความรู้และคุณธรรมในการดำเนินชีวิต สถานภาพการสมรส ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ คุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม ได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่น ท่านได้สมรสกับคุณแม่มาลินี ศิริเสริม มีบุตรธิดาร่วมกันจำนวนสามคนดังนี้ หนึ่ง นางกฤษประภา สิริเสริม สมรสกับนายณัฐพงศ์ มีบุตรธิดาสองคน สอง นายพานุวัฒน์ ศิริเสริม สมรสกับนางบุญนิสา ศิริเสริม ไม่มีบุตรธิดา และสาม นางพลอยสิชาชมบุญ สมรสกับนายปัณพงศ์ชมบุญ มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน การประกอบอาชีพ คุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม ท่านได้ประกอบอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนและความมีไหวไหวพริบอย่างสูง คือคุณพ่อได้เป็นนายฮ้อย ซึ่งท่านได้ใช้ ความวิริยะอุตสาหะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ และเป็นแบบอย่างอันดีงามให้กับน้องๆและลูกหลานเสมอ คุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม ท่านเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ และมีความเป็นผู้นำสูง ท่านได้ทำหน้าที่รับใช้ชุมชนด้วยความเสียสละ โดยการดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านโคลด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนา พยายามนำความเจริญมายังหมู่บ้านบ้านโคลด โดยเฉพาะถนนเข้าหมู่บ้านบ้านโคลด ท่านเป็นผู้ริเริ่มจนเป็นรูปธรรมสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง ท่านได้ลาออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน หลังจากที่ท่านได้ลาออก ท่านยัง ไปดำรงตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกยาง ถึงสองสมัย ในยุคเริ่มต้นของการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งในสมัยนั้น การสรรหาสมาชิกมักเป็นไปในลักษณะของการแต่งตั้ง ด้วยคุณงามความดีและบารมีที่สูงส่ง อันเกิดจากการวางตนอยู่ในหลักธรรม ทำให้คุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม ได้รับความไว้วางใจจากชุมชน และสามารถก้าวขึ้นสู่เป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรติ โดยมิได้อาศัยอิทธิพลใดๆ แต่เป็นเพราะความงามที่ปรากฏ ความดีที่ปรากฏชัดแจ้ง อันเป็นที่ประจักษ์ ท่านได้ทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้ทรงคุณธรรม และเป็นแบบอย่างในการครองตน ครองคน และครองงาน ให้แก่เพื่อนร่วมงาน และลูกบ้านเสมอมา ทำให้ท่านเป็นที่รักและเคารพของคนในชุมชน อุปนิสัยส่วนตัวของคุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม ท่านเป็นผู้ที่มีความจำดีเลิศ มาจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านยังสามารถจดจำลูกหลานทุกคนได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นภาพแห่งความรักและความผูกพัน ลูกหลานจะไม่มีวันลืมเลือน และท่านเป็นผู้ที่มีความโอบอ้อมอารี มีบุคลิกที่เป็นกันเองร่าเริงแจ่มใส จนเป็นที่รักของญาติพี่น้อง เพื่อนบ้านและมิตรสหาย ท่านได้ปฏิบัติยึดตน ยึดมั่นตามคำสั่งสอนหลักพุทธศาสนา ตั้งอยู่ในหลักคารวาสธรรม ประกอบกิจการกุศลอยู่เสมอมิได้ขาด ได้บริจาคทรัพย์อันเกิดจากไปได้บริจาคทรัพย์อันเกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และการศึกษาอยู่เป็นเนืองๆ ด้านครอบครัวคุณพ่อท่านได้ดิ้นรนต่อสู้เพื่อความสุขเพื่อความมั่นคงในครอบครัว ทำงานด้วยความเสียสละ อดทน มีวิริยะอุตสาหะ สร้างครอบครัวให้มั่นคง สร้างคุณงามความดีอันสมควรให้เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกๆ ได้อบรมสั่งสอนกุลบุตรกุลธิดา ให้มีความรู้ ให้รู้จักใช้ชีวิต ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมทั้งมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม ยึดมั่นประกอบอาชีพที่มั่นคง โอ้ อนิจจา สังขารเอ๋ย มาล่วงเลยสิ้นสุด หยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวัง ครั้งสุดท้าย ไม่หายใจ ธาตุลมไฟ น้ำดินก็สิ้นตาม สาเหตุการเสียชีวิตของคุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม คุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม เดิมท่านมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง รักษาประจำที่โรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์
วันนี้เราเหล่า หลานของหัวหน้า
บุตรหลาน
มาร่วมส่งคุณตาสุ
ได้ดูแล และพาท่านไปพบแพทย์ตามนัดเสมอ
คุณตาผู้เคยอดทนและผูกพัน
โดยไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ
สุด
สามารถช่วยเหลือตนเองได้ตามวัน
ฉัน ใน เหล่า รองทอง
จนเมื่อในวันที่สี่เดือนธันวาคม
คุณตาคือที่ปรึกษาและแบบอย่าง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สอนในการใช้ ไม่เสื่อมคลาย
ภรรยา ได้ปลุกท่าน
ความใจดีของท่านเป็นเพียง
ให้มาทานข้าวเช้าตามปกติ
ดั่งดวงจันทร์
แต่ก็พบว่า คุณพ่อประเสริฐศิริเสริม ทางเจ้าภาพต้องขอขอบคุณโรงเรียนบ้านโคลดและขอขอบคุณท่านผู้การรัชนีกรคงเสมอ ท่านผู้การได้ร่วมรับประทานอาหารที่ทางเจ้าภาพได้เตรียมไว้ให้สำหรับท่านในวันนี้ ขอเรียนเชิญอีกครั้งครับ ในพิธีบำเพ็ญกุศลในการฌาปนกิจศพของคุณพ่อประเสริฐศิริเสริมในวันนี้สิริเสริมผู้วายชน ขอกราบขอบพระคุณ พระครูสุพัฒนกิจ เจ้าคณะอำเภอปราสาท คณะสงฆ์ทุกรูป เจ้าหน้าที่ศาลา เจ้าหน้าที่เมรุและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธี ท่านพันจ่าตรีทวัฒน์พันธุชิน นายอำเภอปราสาท ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี และท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้ร่วมเดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ในการฌาปนกิจศพของคุณพ่อประเสริฐศิริเสริมในวันนี้ ซึ่งทางเจ้าภาพได้เตรียมอาหารไว้ให้กับทางท่านแขกผู้มีเกียรติ รวมไปจนถึงพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมเดินทางมาในพิธีฌาปนกิจศพของคุณพ่อประเสริฐศิริเสริมในวันนี้ หลังจากที่เสร็จสิ้น
เรียนเชิญครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวศิริเสริม ที่สูญเสียคุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริม คุณพ่อซึ่งผู้ที่เปรียบเสมือนร่มโพร่มไทร ที่คอยแผ่ร่มเงาให้ลูกหลานได้พึ่งพิง ต้องมาจากไปอย่างไม่มีวันที่จะหวนกลับคืนมา และในวันนี้ทุกคนได้มาพร้อมกันณฌาปนสถานแห่งนี้ เพื่อร่วมแสดงความรักความอาลัยในการจากไปของคุณพ่อประเสริฐ ศิริเสริมเป็นครั้งสุดท้าย ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ และ